อันนี้ตัวเมียของกระจาบอกลายครับท่านผู้ชมมาทำรังนอนนะครับ นู่นแหละครับรังตัวผู้นะครับ ก็ช่วงนี้หมดฤดูแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ไม่มีแล้วนะครับ จะไปอยู่เป็นฝูงตามป่าข้าวหรือว่าตามป่าหญ้าทุ่งหญ้านะครับ เพื่อกินดอกวัชพืช อันนี้ผมก็ได้ถ่ายเก็บไว้นานแล้วครับผม ในช่วงที่เขากำลังทำรังนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ซ่อมนะครับผมในรังมีลูกมีไข่อยู่นะครับตัวผู้ก็จะซ่อม ส่วนชุดนี้นะครับจะเกาะทุกปีท่านผู้ชมเป็นโค้งตรงต้นพุทรานะต้นพุทรากับต้นมะขามเทศนะชอบมากท่านผู้ชม อันนี้มีทั้งรังเก่ารังใหม่เลยท่านผู้ชม โค้งตรงนี้เกาะประจำเลยนะครับ ดูนะท่านผู้ชมไอ้สองรังตรงกลางหน้าจอนะมันทำติดกันเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ